สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูสวียะ สมะแอนะคะ คุณครูชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนบ้านนากอมะดากะอุทิศค่ะ
วันนี้นะคะเราจะเรียนในหน่วยต้นไม้ที่รักกันนะคะเด็กๆ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนก็คือเรื่องส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักส่วนประกอบของต้นไม้นั้น คุณครูก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆกันค่ะ คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา คุณครูจะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา เด็กๆรู้ไหมคะว่าต้นไม้มีประโยชน์เยอะแยะเลยค่ะ อย่างเช่น ต้นไม้ให้ร่มเงาแก่เรา ส่วนใบและก็ผลก็สามารถเอามาเป็นอาหารได้ด้วยค่ะ แล้วแผ่นไม้เราก็สามารถใช้สร้างบ้านไว้เป็นที่อยู่อาศัยด้วยค่ะ แล้วก็ดอกไม้ก็มีความสวยงามทำให้เห็นแล้วสบายตานั่นเองค่ะ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้กันนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้าง เรามาดูนะคะ ราก ลำต้น ใบ ดอก และผลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าที่ของส่วนประกอบของต้นไม้กันนะคะ ราก มีหน้าที่ยึดลำต้นและดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ ลำต้นมีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบและลำเลียงอาหาร ใบ มีหน้าที่สร้างอาหาร ดอก มีหน้าที่สืบพันธุ์ ผล มีหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดใช้ขยายพันธุ์ เรามาทำใบงานกันนะคะ ให้หยิบใบงานที่ 3 หน่วยต้นไม้ที่รักนะคะ โดยที่ให้เด็กๆนะคะ เติมคำในช่องว่าง แล้วระบายสีให้สวยงามค่ะ
หากเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปหรือวิดีโอส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ วันนี้คุณครูก็ต้องไปแล้วนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย